สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเช้านี้ก็มาเจอกับแม่น้องเกศินีนะคะท่านผู้ชมค่ะมาเจอกับแม่น้องเกศินีก็เจออาหารง่ายๆสไตล์แม่น้องเกศินีเช่นเดิมค่ะท่านผู้ชมค่ะเช้านี้คุณแม่จะมาทำเมนูไข่ค่ะท่านผู้ชม เมนูไข่ของคุณแม่วันนี้จะมาทำ ไข่ เต้าหู้อ่อน เราก็จะมีส่วนประกอบก็จะมีไข่นะคะคุณแม่จะตอกไข่ใส่จานแล้วค่ะตอกไข่ใส่ชามสามฟองค่ะท่านผู้ชมแล้วก็หั่นเต้าหู้เป็นแว่นๆนะคะเต้าหู้อ่อนใส่ลงไปนะคะเดี๋ยวคุณแม่ก็จะใส่มีต้นหอมค่ะท่านผู้ชมคะมีต้นหอมซอยแล้วก็จะมีพริกจินดาซอยไว้ค่ะเดี๋ยวคุณแม่จะใส่ลงไปเลยนะคะปรุงรสด้วย ซอสปรุงรสหรือ ผงปรุงรสก็ได้ค่ะท่านผู้ชมแล้วแต่ท่านผู้ชมจะปรุงรสแบบไหนท่านผู้ชมตามสะดวกเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะแล้วคุณแม่ก็จะใส่ พริกลงไปค่ะท่านผู้ชม ใส่พริกลงไปนะคะพริกจินดานะคะพริกจินดา เพื่อแก้เลี่ยนได้ค่ะท่านผู้ชมง่ายๆนะคะคิดไม่ออกนะคะเช้านี้ก็ไม่รู้จะกินอะไรก็เมนูง่ายๆเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะแล้วเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะท่านผู้ชม ต้นหอมค่ะใส่ต้นหอมกับพริกลงไปนะคะท่านผู้ชม จากนั้นเราก็ ค่อยๆกดลงไปให้จมค่ะเดี๋ยวเราก็จะเอาไปเจียวเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ แค่นี้ค่ะเสร็จแล้วเราก็เทลงกระทะได้เลยนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปเทลงกระทะกันเลยค่ะ เราก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเทไข่ลงไปค่ะ ใส่ไข่ลงไป เทไข่ใส่ลงไป เทใส่จานนี้ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวคุณแม่กลับไข่ก่อนนะคะท่านผู้ชม ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชมคะไข่เจียวเต้าหู้อ่อนของคุณแม่นะคะท่านผู้ชมคะสูตรง่ายๆสไตล์แม่น้องเกศินีนะคะท่านผู้ชม ใครที่คิดอะไรไม่ออกนะคะ ไข่เจียวเลยค่ะ ไข่เจียวจะใส่อะไรก็ได้นะคะ ในวันนี้คุณแม่จะทำไข่เจียวเต้าหู้อ่อนนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ก็ใส่เต้าหู้อ่อนใส่พริกลงไป แกเรียนใส่ต้นหอมลงไปนะคะ ท่านผู้ชม แล้วก็ใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะ ก็จะได้มาประมาณนี้นะคะ ท่านผู้ชม ถ้าท่านใดชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้คุณแม่และน้องเกศินีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม
Come back, be with me. I just wanna be hold you. Time to say goodbye you to your love again. Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize. Love is you realize. Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel love again. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Baby, come on, baby. Just to my world, talking to my eyes alone. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Come on, baby, let's go party. Time to let it go. You are my only you, girl. My baby, girl, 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 girl. Come back, be with me. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize. Love is you realize. Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel love again. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Baby, come on, baby. Just to my world, talking to my eyes alone. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Come on, baby, let's go party. Time to let it go. You are my only you, girl. My baby, girl, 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 girl. Come to me again.
Make you find time to I'm your side you. Don't you never ever cry. I'm missing you. Party time to let it go. 이 밤이 지나가면 널 다시 못 볼 것 같아. 내게 다가와줘. 어서 내게 키스를 해줘. 오늘 이 밤이 내게 너무 소중해. 내게 장난치지 마. 다가와 my baby girl. I need you girl. Stay here.